ตื่นแล้วยังลูก เราจะไปเลือกตั้งกันนะวันนี้
หนูเตรียมพร้อมตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ แล้วพ่อล่ะคะพร้อมหรือยัง พ่อต้องเตรียมบัตรประชาชนด้วยนะ เราต้องไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งและหน่วยเลือกตั้งที่มีชื่อเราอยู่ สามารถเช็คหน่วยเลือกตั้งได้ที่แอป Smart Vote ค่ะ
แล้วลูกรู้ไหมเลือกตั้งครั้งนี้มีบัตรกี่ใบ
บัตรเลือกตั้งมี 2 แบบค่ะ แบบแบ่งเขตแล้วก็แบบบัญชีรายชื่อ
โอ้โห พร้อมขนาดนี้เราไปเลือกตั้งกันเลยดีกว่าค่ะ
มาเถอะมามารวมหัวใจ สร้างประเทศไทยด้วยมือของเรา เลือกคนที่รักเลือกพรรคที่ใช่ประชาธิปไตยอยู่ในมือของเรา
วันที่ 14 พฤษภา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาไทยโหวตคนไทยเราพร้อมใช้สิทธิ์ เลือกคนดีเข้ามาในสภา